สูมาเตอร์เจ้า พี่เข้าสิง เอาเสื้อคลุมมาให้พี่ๆเขาหน่อยตรงนู้นของใครเสื้อคลุมนิวตี้
อันนี้วิ่งเข้าบ้านแล้ว
แขนทำอะไรไม่ได้ใช้เสียงระบายอารมณ์ ทีมงานขอแผนกเช็ดถูไว้รอในบ้านด้วย พื้นมันแฉะ ชาลีทั้งหลาย ไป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 
You know, it's a good thought, you know. Good thought, you know. It's a barbecue ต่อ you know.
นี่เรียกว่าท่าอะไร แม็กนี่เรียกว่าท่าอะไรแม็ก ท่าอะไร ไวกิ้ง water ไวกิ้ง หูอื้อเลย ชาลีเตรียมอุปกรณ์ถูพื้นไว้เช็ดพื้นในบ้านด้วยนะลักษณะจะเละเทะ เลอะเทะ เลอะเทะ พอละพอละ เป็นปาร์ตี้ที่เละเทอะ
ในบ้านเลอะเทะนะ นี่คุณสิ่งนั้นอ่ะ ไม่ต้องเลย
สะบัดน้ำก่อนเวลาเหมือนหมามันขึ้นจากน้ำอ่ะ เร็วๆเดี๋ยวจะได้เริ่มกินอาหารกันพวกเรา
แต่ในบ้านจะเลอะเทะนะ
ปะ
ในบ้านจะเลอะเทะ
เลอะเทอะ